ผู้ใหญ่ใจดีสิบล้านดวงตาข้างบนก็ขอขอบคุณเด้อเนาะมาเป็นกำลังใจให้เนาะขึ้นไลฟ์ ทีไรก็ผู้ใหญ่ใจดีก็มาเป็นกำลังใจให้ตลอดเนาะถึงไม่มากก็ก็ยังดีเนาะ ผู้ใหญ่ใจดีท่านก็ มองเห็นว่าโอ้คน ที่ ทำช่องแล้วไม่ค่อยมีเวลาก็เลยมาเป็นกำลังใจให้ <laughs> ครับก็ขอขอบคุณน้อง <coughs> น้องจูนหลายๆเด้อครับให้หัวใจมาเนาะครับเลิฟๆมาด้วยเนาะพร้อมช่อกุหลาบสวยเลยพิราบขาวสวยงามเลยครับขอบคุณหลายๆครับ นี้ก็ได้มาอยู่ดอนเมืองแล้วเนาะครับมาอยู่ดอนเมืองแล้ว ก็มาได้หลายวันแล้ว จะจะเป็นอาทิตย์ละมั่งเนี่ยมาเนี่ย ครับขอบคุณหลายๆเด้อน้องจูนเนาะให้กำลังใจมา เยี่ยมเลยเนาะครับ ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจนั่นแหละเนาะครับพี่ๆน้องๆที่มาให้กำลังใจนะขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วย อันนี้ว่าจะไลฟ์สดก็ไปตลาดนู่นมาตลาดพูนทรัพย์มา ก็เลยมาตลาดน้อยนี่มาซื้อกับข้าว ก็เลยเอาไลฟ์หน่อยนึกว่าจะไลฟ์มากับรถที่ไปตลาดพูนทรัพย์แล้วล่ะแต่ทีนี้ว่าถ้าไลฟ์ตรงโน้นก็อาจจะ เรื่องคอมเมนต์นี่ก็จะอ่านไม่ได้เนาะเพราะไม่ ไม่ได้ใส่แว่นตาเนาะ ก็เป็นคนสายตายาวถ้าขับรถก็ไม่ใส่แว่นตาก็ได้นะ อ่านหนังสือก็ต้องใส่ใส่แว่นตา ครับขอบคุณหลายๆเนาะครับขอบคุณเช่นกันค่ะจากน้องจูนเนาะครับก็ขอขอบคุณหลายๆครับมาเป็นกำลังใจให้ครับ พี่ๆน้องๆก็เข้ามากด love กดไลค์ให้ หก love หกไลค์แล้วเนาะ แต่ก็ ติดการติดงานกันนี่แหละเนาะไม่ค่อยได้ลงมาทักทายกันเท่าไหร่ครับ ครับยินดีต้อนรับเด้อครับเจ้าเป็นไผ่ครับ love เจ็ดขอบคุณ love เจ็ดของเจ้าเป็นไผ่เนาะครับ ก็ไม่เข้าใจเด้อครับว่า ไม่เป็นไผ่นี่เป็นไผ่เนาะ ครับบอกด้วยเด้อเนาะครับว่าเป็นบ้านรองของใครเนาะครับสวัสดีครับพี่หมูทองครับคุณคุณแล้ว <laughs> ครับก็ขอขอบคุณหลายๆเนาะครับเจ้าเป็นไผ่ ยิน ยินดีที่ได้รู้จักค่ะครับ ก็เช่นกันเด้อครับน้องตูน ก็ยินดีที่รู้จักด้วยกันเนาะครับเราอ่าก็เป็นพี่ๆน้องๆเป็นลูกๆหลานๆกันนี่แหละเนาะครับเราอ่าซึ่ง <coughs> กำลังใจให้กันอยู่นี่แหละ สวัสดีน้องจูนจาก เจ้าเป็นไผ่เด้อครับน้อง น้องจูน <coughs> ครับพ่อน้องบอลก็เยอะๆมาอยู่เนาะครับเป็นกำลังใจให้อยู่ครับขอบคุณหลายๆนะครับพ่อน้องบอลครับจากเจ้าเป็นไผ่เด้อครับพ่อน้องบอล สวัสดีเจ้าเป็นไผ่จากพ่อน้องบอลเด้อครับเจ้าเป็นไผ่ ครับก็ พออ่านชื่อ ของ <coughs> เจ้าเป็นไผ่แล้ว เล่นเอาเจ้าบ้านงงเหมือนกันเด้อ <laughs> เนาะใครอ่านก็งงเหมือนกันแหละ <laughs> เอาทักใครกันแน่เนาะ <laughs> เอาถามอีกแล้ว <laughs> ก็จำไม่ค่อยแม่นเนาะจำไม่ค่อยแม่นเนาะเจ้าเป็นไผคะ น้องตูนสวัสดีค่ะ จากน้องตูนเนาะครับเจ้าเป็นไผ ครับพ่อน้องบอลก็หัวเราะ <laughs> ครับก็จำไม่ค่อยแม่นนะจำไม่ค่อยแม่น อ่าก็ พอ หลายๆวันก็ลืมเหมือนกันลืมว่าเอ๊ะถามแล้วหรือยังเนาะเป็นใครเนาะ <chuckles>